จังหวะสนุกสนานของกลองยาวและบรรดาเครื่องดนตรีพื้นบ้านถูกใช้เพื่อเล่าถึงการเดินทางของตัวละครเอกอย่างจันหอมโดยผู้ประพันธ์เลือกใช้ทำนองเพลงแห่นางแมวเพื่อบรรยายถึงฤดูกาลและทุ่งนาในจังหวัดนครปฐมที่เป็นฉากหลังของเรื่องนี่เป็นผลงานของคณาจารย์และศิษย์สาขาดนตรีตะวันตกและดนตรีตะวันออกวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับมูลนิธิหุ่นสายเสมาที่แม้นิทานประกอบเพลงเรื่องนี้จะดัดแปลงจากนวนิยายเด็กชื่อดังอย่างพินอคคิโอหากวัตถุดิบดนตรีที่เลือกสรรมาประดับนิทานกลับเกิดจากการค้นคว้าพื้นเพเบื้องหลังของกลุ่มชาติพันธุ์ในนครปฐม
พิณเปี๊ยะถือเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นธีมหลักของละครเรื่องนี้เลยค่ะ ซึ่งการใส่เครื่องดนตรีโบราณ นอกจากจะเป็นสีสันที่หาชมได้ยาก เสียงใสๆของพิณเปี๊ยะยังเป็นตัวแทนของมนต์วิเศษที่นางกินรีร่ายใส่หนุ่มน้อยจันหอมในเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
อย่างเช่นนางทั้งห้าที่คูบัว เปียะยังคงอยู่ในวัฒนธรรมเหล่านี้มาตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นตัวแทนเป็นเสียงของ ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเราก็นำแคนเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของความ สนุกสนานนะคะในช่วงของการแห่นางแมวอย่างเงี้ยนะคะ ขณะเดียวกันก็เป็นสัญลักษณ์ของการเข้าทรงนะคะ ซึ่งเป็นเสียงของสัญลักษณ์ที่เราเห็นได้ในกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ที่เป็นพิธีกรรมเฉพาะของเขา
เพลงขอทานนะครับ เพลงที่เป็นเพลงนางแมว เพลงที่เป็นเพลงที่เกี่ยวข้าวเพลงอะไรเหล่านี้ล้วนแต่มันเป็นเพลงที่เป็นเพลงพื้นบ้านแล้วก็มองว่าเนื้อหาเหล่านี้มันจะสามารถที่จะสอดใส่บทเพลงเหล่านี้เข้าไปในเรื่องราวได้ แล้วก็ในเพลงเหล่านี้ที่มันใส่เข้าไปเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือว่าก็มีการทำงานกับตัวศิลปินจริงๆศิลปินที่เป็นด้านดนตรีไทยศิลปินท้องถิ่นรวมทั้ง นักศึกษาที่นี่เองก็ได้มาฝึกขับร้องเพลงเหล่านี้
และระหว่างที่เขากำลังตั้งใจดูการแสดงอยู่นั้น เจ้าว่าวิภพนักเล่านิทานแล้ว
แม้อาจไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับการผลิตผลงานดนตรีระหว่างศิลปินสาขาตะวันตกและตะวันออก
จันหอมก็พยายามที่จะเปิดประตูออกไป
แต่สำหรับวง Thailand Philharmonic Orchestra ที่ชูเรื่องดนตรีคลาสสิกเป็นหลัก นี่ไม่ใช่การแสดงที่หาชมได้ง่ายนัก
นิทานพญากงพระยาพานเล่าขานนานมา
หากตลอด 2 ปีที่ผ่านมา
พวกคุณดูไม่ค่อยมีความสุขเอาซะเลย
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล คือหนึ่งในกำลังสำคัญ เบื้องหลังโปรเจกต์นครปฐม City of Music
และเขาก็ย่องไปข้างหลัง
ที่หวังผลักดันเมืองพระปฐมเจดีย์
ย่องไปข้างหลัง
ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ที่สนับสนุนโดยองค์การยูเนสโก โดยเป้าหมายสำคัญไม่ใช่แค่การมีผลงานเพลงคุณภาพเท่านั้น
หุ่นที่ไม่ต้องถูกเชิด
หาก City of Music จะต้องเป็นเมืองที่ใช้ดนตรีเป็นแกนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เธอพิเศษ มีอิสระเสรี ห่วง
ควบคู่กับการเชิดชูวัฒนธรรม
ไม่รู้ว่าเจ้าจันหอมหายไปไหน
และสร้างประโยชน์แก่สังคม
เฝ้าคิดถึงแต่ใบหน้าและดวงตาของเจ้าจันหอม แล้วก็ระลึกนึก
เรียกว่าอยากจะเป็นหับของดนตรีที่มันหลากหลายนะเพราะดนตรีเนี่ยไม่ได้มีแต่ดนตรีคลาสสิกแม้ว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก เสมอมานะของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยแต่ว่าอย่างงานนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราอยากจะลองเป็นเวทีของศิลปะหลายๆแขนงดนตรีหลายๆแบบ
16 ปีที่ผ่านมา ยูเนสโกประกาศให้ 47 เมืองจากทั่วโลกเป็น City of Music โดยมีเพียง 10 เมืองเท่านั้นที่อยู่ในเอเชีย ซึ่งหากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลทำสำเร็จ จังหวัดนครปฐมจะเป็นเมืองดนตรีเมืองแรกในคาบสมุทรอินโดจีน และอาจกลายเป็นโมเดลให้แก่จังหวัดอื่นในอนาคต ณัฐธิดา สุขศรี ThaiPBS รายงาน